รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับนะครับ ผมน้าโรจน์นะครับ ผมก็ อยู่ที่เดิมนะครับ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ก็วันนี้นะครับเรามี รอกนะฮะจากค่ายเรียวโกะมาอีกแล้วมาอีกหนึ่งรุ่นแล้ว นะ เป็น รอกงานทะเลบ้าง นะครับนี่ฮะชื่อรุ่น Jigging Special นะฮะ กล่องสวยเลย <laughs> นะเป็นรูปปลากระทงนะฮะแล้วก็ สีออกโทน ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน แล้วรอกสวยมากนะฮะเดี๋ยวดูท้ายคลิปที่แบบ ให้ดูนี่นะแล้วก็มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตัว knob จุดโดดเด่นเลยก็คือ knob เป็น T-bar แบบนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคย รีวิวเอาไว้นะครับ เป็น รอก jigging ของเรียวโกะอยู่ รุ่นหนึ่ง แต่รุ่นนั้นเป็น knob กลมๆนะ รู้สึกราคาประมาณสัก 4,000 กว่าบาทมั้งนะคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนอันนี้นะฮะจะเป็นเจ้าเรียวโกะ Jigging Special นะครับอันนี้เรามาดูกันนะครับว่า รอกเรียวโกะ Jigging Special มัน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วนะแล้วมันถูกเรียกว่าเบอร์อะไรมีซ้ายมีขวาไหมยังไงสเปค เป็นแบบไหนเรามาดูไป พร้อมๆกันเลย นะครับ ก็ที่ผมถือนี่เป็นเบอร์200นะฮะเป็นเบอร์200แล้วก็มี ซ้ายมีขวา นะครับเบอร์200แล้วก็มีซ้ายมีขวานะครับ แล้วก็ เป็นรอกเนี่ย จะเรียกว่าอะไรเป็นรอก jig รอก slow jig speed ได้นะ แต่ว่า มันมีคลิกเสียงด้วยไงเนี่ย ก็คือเอาไป jig ได้การเทแล้วก็ แก้เซ็งไปตกสวายเล่นได้ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะผมว่ามันเจ๋งนี่นะ รอกนะฮะที่เป็น สไตล์ jigging นะฮะเบรกระดับประมาณ25โลเนี่ย นะครับ11ลูกปืนเนี่ยนะฮะแล้วยัง นะมีคลิกเสียง ให้เราเล่นอีกด้วยนะฮะเป็นการเล่นหน้าดินได้ด้วย แล้วก็ นะก็ผมว่าโอเคอะนะครับ แต่ด้วยไซส์ของรอกเนี่ย ด้วยขนาดของรอกเรือ200เนี่ย นะครับ มันก็จะ มีความรู้สึกว่า เก็บสายได้ไม่ได้เยอะมากนะฮะ แต่ถ้าเบอร์300เห็นไหมฮะก็ทำมาหน่อยหนึ่งเห็นไหมฮะ เก็บสายได้เยอะหน่อยนี่ผมให้ดูเบอร์200กับ300แล้วกันนะในขวากับขวาเหมือนกัน นี่เบอร์200นี่เบอร์300นะครับ แต่เบอร์100รู้สึกว่า ผมจะหมดนะครับจริงๆเขามีตั้งแต่ เบอร์100เบอร์200เบอร์300นะฮะ100ก็เป็นอารมณ์แบบ light jig ไปเลย นะครับส่วนอันนี้ก็คือ jigging อ่าวไทยได้อันดามันได้ นะฮะแต่ถ้าเกิดอันดามันนี่ผมก็แนะนำเป็นเบอร์300ดีกว่า นะครับ โอเค รอบ 6.1 นั่นหมายความว่าผมหมุนขาเนี่ยหมุนแขนรอบหนึ่งรอบเนี่ย spool หมุนไป 6.1 นะฮะหมุนไป 6.1 รอบถือว่าเป็นไงบ้างก็เร็วดีนะ เร็วนะถือว่าเร็วนะรอบ 6.1 พลังเบรกระดับนี้25 โลแน่นอนต้องมี นะครับ level drag แบบนี้นะฮะเปิด free spool กดลงล่างนี้เพิ่มพลังเบรก drag ด้วยการ บิด แบบนี้บิดเท่าไหร่วะ บิดเข้าตัวนี้บิดเข้าบิดเข้าคือเพิ่ม พลังเบรกเข้าอีกนะฮะ บางรุ่นบิดออกไง นะส่วนสีก็แล้วแต่ชอบแล้วกันมันก็มีหลายสีนะ ครับนะที่ดูสีบางทีอยู่ที่ผมไม่ครบไงไปดูหน้าเพจของเขาก็ได้ นะครับแต่สีตัวนี้ที่ผมหยิบมาที่ผมชอบไง นะในไอรอนแมนเลย นะครับนี่ฮะตัว knob เป็น T-bar ลื่นด้วยระบบทั้งหมดวางอยู่ลูกปืนวางอยู่11ตำแหน่งนะคิดดูแล้วกัน นะครับทดไปทดกันมาเวลาได้ปลามันก็นะโอ้ชิวเลย นะครับแล้วก็เป็นรอก CNC ผมขอเรียกว่า monoblock แล้วกันนะฮะแข็งแรง twin drag brake อยู่สองฝั่งเนี่ยนะฮะ แข็งแรงแน่นอนนะน่าจะชอบใจที่สุดคือเนี่ยแหละตรงที่เขาให้ คลิกเสียงมาด้วยนี่แหละนะครับก็กลายเป็น รอก jig ที่มีคลิกเสียงมาเลยในตัวก็แล้วกัน นะครับส่วน เดี๋ยวจะหาน้ำหนักรอกให้น้ำหนักก็รอกเนี่ยถ้าเป็นเบอร์100อยู่ที่420กรัม นะถ้าเป็นเบอร์200อย่างนี้ก็440กรัมถ้าเป็นเบอร์300อย่างนี้ก็460กรัม นะครับเรียวโกะ นะข้อดีของรอกรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการบริการหลังการขายนะฮะอันนี้ผมพยายามจะ ย้ำที่มามัน มามากกว่าการดีไซน์นะการดีไซน์แต่หลายคนอาจจะบอกว่าโดนโอเค เรียวโกะทำรอกออกมาแบบดูดีนะดูแบบ ดูใส่ใจดีอะว่า ดีไซน์ดูแล้วเขาท่าดีเท่ดีนะฮะการเลือกใช้น็อตเน็ตอะไรอะไร ตรงนั้นสีหนึ่งตรงนี้สีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเขาท่าดี แต่ after sale เนี่ยดีกว่านะครับรอกที่ถูกผลิตโดยโรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็คือ อย่างที่ผมเคยบอกอยู่บ่อยๆนะฮะเรื่องเรียวโกในข้อนี้ก็คือ after sale การบริการหลังการขายค่อนข้างดีนะครับอย่างการเคลมการซื้ออะไหล่อย่างเงี้ย ร้านเรา รับซ่อมรอกด้วยไง ถูกไหมถ้าเกิดว่า เราสามารถหยิบอะไหล่ได้ในประเทศเนี่ยมันจะเร็วมากนะครับบางทีเราต้องดูแลลูกค้าหลังการขายเนี่ยบางทีอะไหล่บางตัวต้องมานั่งรอเป็น เดือนๆนะมันก็ ไม่ใช่เรื่องนะอ่ะก็เบอร์100เบอร์200เบอร์300ใช้ให้ถูกงานแล้วกันแต่เอากลางๆก็เป็นเบอร์200นะครับเบอร์200นี่ก็ jigging อ่าวไทยทั่วๆไปก็ diameter เขาบอกเก็บสายนี่ถ้า 0.50 ก็ diameter 0.50 เนี่ยนะ ยังได้200ยังได้ตั้ง180 เมตรอะนะฮะส่วนใหญ่เราใช้กันแถวๆ 0.30 นะก็ใหญ่นะ 0.30 เพราะเดี๋ยวนี้เขาลดสายเล็กลงถ้าเป็นเบอร์200ที่ผมถือเนี่ย 0.30 ได้300 เมตรนะฮะ300 เมตรโอ้โหคิดดูแล้วกัน 0.30 นี่เพิ่งจะ P เลย P ยังไม่ P 3มั้ง P 2มันเท่าไหร่ 0.23 ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใช้ P 2จริงกันนะฮะ 0.23 ไม่ปาไป400 เมตรเลยเหรอเนี่ยนะทำไมฮะ นุ่มนิ่มมือดีนะฮะแดกไม่แข็งแต่สังเกตดูไม่มีหน่วงนะไม่มีหน่วงนะฮะไม่มีหน่วง ไม่ควรเอาไปตีไปตกปลาบงปลาบึกนะฮะ นะครับแต่ถ้า อารมณ์แบบว่าไม่ได้ออกทะเลนานๆแล้วรอกไม่ค่อยได้ใช้เอาไปตกปลาสวายเล่นดีกว่า ได้เลยนะก็ เปิดหน้ารอกเสร็จตีไปเสร็จเปิดคลิกเสียงปั๊บวางไว้แบบ นะ เวลาปลากินมันก็ โอ้ยเดี๋ยวดังลั่นแก้วหูเลยเหมือนกันนะครับก็จะบอกว่าร้านเรามีเรียวโกะอยู่ ที่ร้านด้วยนะเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้พยายามจะหยิบไล่ออกมารีวิวนะถ้าไม่ติดงานอะไรนะครับก็จะได้รู้ว่าร้านเราอ๋อร้านนี้ตะโรดมันมีขายนะอะไรเงี้ยส่วนใครที่เคยใช้อยู่แล้วหรือว่า มีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับเจ้ารอกตัวนี้นะ ก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะฮะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าผมใช้แล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเราอ่ะไม่ได้เอาออกไป รีวิวหน้างานให้นะครับหมายถึงช่วงนี้นะตอนนี้นะแต่อีกหน่อยเราอาจจะหยิบ รุ่น limited เขาออกไปหรือว่าเขาทำรุ่นใหม่ผลิตสีใหม่ ออกมาอะไรเงี้ยนะก็ต้องยอมรับนะ product เขาเยอะ product เขาหลายตัวนะ ยิ่งต้องเป็นคันเบ็ดยิ่งซอยย่อย weight แบบเยอะมากนะครับแล้วก็การดีไซน์การออกแบบการพันดิ้นวางไกด์อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแต่เรายังไม่ได้หยิบออกมา รีวิวเลยก็กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนก็ชอบก็ติดตาม เป็น FC ของคันเบ็ดของรุ่นพวกนี้อยู่เหมือนกัน นะก็อยากจะเห็นรุ่นใหม่ๆที่มันออกมานะเดี๋ยวนี้มีรุ่นนี้รุ่นนู้น สวยมากเลยนะฮะเหมือนคันที่เราส่งไปบิ้วไป เล่นลายพันดิ้นอะไรกันแบบนั้นประมาณนั้นเลยนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆกับเจ้า Ryoko Jigging Special นะฮะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะรอบ 6.1 นะครับผ้าเบรก2แผ่นนะฮะ Dual Deck นะฮะพลังเบรกดีไปที่25กิโลนะครับแล้วก็9+2 ball bearing ลูกปืนกันกลับ2ตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แข็งแกร่งด้วย ดีไซน์ของตัวรอกนะครับเป็น CNC Monoblock นะครับแล้วก็เป็นเบอร์100เบอร์200เบอร์300นะครับก็เลือกใช้ให้ ตรงกับ งานแล้วกันที่ผมไม่ได้บอกลูกปืนนะเพราะงาน salt water เขากันน้ำเค็มอยู่แล้ว นะครับลูกปืนพวกนี้เขาเป็นสแตนเลสอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะก็แต่ก็ต้องล้างนะต้องส่งล้างบ้างนะไม่ใช่ว่าเราออกทะเลกี่เที่ยวกี่เที่ยวก็ไม่ล้างเลยนะแล้วเดี๋ยวตอนจบ คลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเป็นภาพช้าๆให้ดูว่า detail ของการออกแบบ body เขา สวยงามขนาดไหนแล้วก็มีสี อะไรบ้างเพราะอยู่ที่ผมไม่ครบไงอยู่ที่ผมไม่ครบสี ก็ดูเป็นอันนี้แล้วกันแต่ดูสีครบๆก็เปิดหน้าเว็บของ Ryoko เขาดูเลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมน้าโรจน์ไปก่อนฝากไว้ด้วยกับ สำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับประชาอุทิศ76ทุ่งครุกรุงเทพนะครับมาไม่ถูกกดเข้า Google Map เลยนะครับแล้วก็กลางคืนอย่าลืมเข้าไปดู นะไลฟ์สดใน Facebook นะฮะ Facebook เราเป็นเพจชื่อร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นี่แหละนะครับส่วนใครจะมาหาที่ร้านก็เปิด9 โมงปิด4 ทุ่ม นะครับสินค้ามีให้เลือกชนิดที่เรียกว่า เอาเถอะนะมามีเพียงพอสำหรับ นักตกปลาแน่นอนแต่ส่วนจะมีครบทุกยี่ห้อไหมอันนั้นก็อาจจะไม่ครบนะแต่ว่ามั่นใจว่าสินค้าที่เราโชว์เป็นแสนแสนชิ้นเนี่ย น่าจะโดนบ้างละนะให้เราจัดชุดได้ตั้งแต่ งบประมาณที่ท่านเตรียมมาเลยนะท่านจะเตรียมมาน้อยมามากไม่รู้ว่าผมจัดให้ได้หมดแล้วกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงอยากตกปลามีงบ300 500ผมจัดได้หมดอะนะครับผู้ใหญ่อยากได้ของทงของเทพชุดหนึ่ง70,000 80,000 บาทมาเถอะนะเดี๋ยวทำให้ได้หมดทุกอย่างนะครับก็บริการมีที่จอดรถที่จอดลาให้สบาย นะครับแล้วก็ถนนตอนนี้ยิ่งทำใหม่แล้วโอ้โหนะ สบายเลยนะครับก็เจอกันที่ร้านแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยู่ห่างไกลก็ ซื้อขายผ่านออนไลน์สั่งซื้อทำไงก็ไปตาม ID ไลน์แอดที่ขึ้นมาให้นี่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครดูผ่าน Facebook ก็ดูข้างล่างเนี่ยมันมีคำว่าข้อความ ก็กดเข้าไปเลยกดคำว่าข้อความเข้าไปเลยแล้วก็ถามเลยว่าไอ้สีอย่างเงี้ยเบอร์200เนี่ยมีไหมหมุนซ้ายอะไรว่าไปนะครับถ้ามีก็จะส่งไปเรียบร้อยโอนตังมาค่าส่ง100 เดียวทั่วประเทศไทยรวยนะเอาลากันไปแล้วครับสำหรับวันนี้ สั้นๆอีกหนึ่งคลิปนะครับ Ryoko Jigging Special ครับ